กศน.ตำบลบ้านเหล่า ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือก กศน.ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลบ้านเหล่า ตั้งอยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่ สิบเจ็ด บ้านเหล่าพัฒนา ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร อยู่ภายใต้การบริหารงานของนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา มีบุคลากรกศน.ตำบลบ้านเหล่าจำนวนสองท่านคือ หนึ่ง นางสาวทิพวรรณหอมใส ตำแหน่งครูกศน.ตำบล สอง นางสาวทัศยาบุญเชียว ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ กศน.ตำบลบ้านเหล่า ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติงาน กศน.ตำบลบ้านเหล่า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ในส่วนของข้อมูลกศน.ตำบล ที่ครบถ้วน ถูกต้อง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน ด้านคุณธรรมจริยธรรม กศน.ตำบลบ้านเหล่า ได้ปฏิบัติตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ให้เสร็จตามเวลาที่กำหนด มีความพยายามที่จะสอดแสวงหาความรู้อยู่เสมอ และปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้น มีการวางแผนการทำงาน สามารถปฏิบัติงานจนเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดี สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลบ้านเหล่า ไม่เป็นเอกเทศ ใช้ร่วมกับบ้านเหล่าพัฒนาหมู่ สิบเจ็ด ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าสอ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และสะดุดตา ร่มรื่น บรรยากาศเหมาะสมกับผู้เข้ารับบริการ มีการจัดทำจุดเช็คอิน ที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้ารับบริการ สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลบ้านเหล่า มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดี มีการจัดในรูปแบบที่เหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลให้มากที่สุด ตามภารกิจของกศน.ตำบล สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Good Partnership กศน.ตำบลบ้านเหล่า ได้ดำเนินการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกิจกรรมในระดับพื้นที่ ในการร่วมกันวางแผน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านพลบกหนองผือ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลบ้านเหล่า ได้มีการนำสื่อ อุปกรณ์ เทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพ ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขอขอบพระคุณค่ะ